การกำหนดไม่ให้มีการปรับขนาดของเฟรม จากการสร้างเฟรมที่ผ่านมา เมื่อรันโปรแกรมแล้ว เราสามารถปรับขนาดของเฟรม เพื่อเลื่อนดูข้อมูลในเฟรมใดเฟรมหนึ่งได้ โดยการใช้เมาส์คลิก แล้วลากบริเวณเส้นแบ่งเฟรมได้ ถ้ารันโปรแกรมใหม่จะได้หน้าจอการแบ่งเฟรมเหมือนเดิม แต่ถ้าไม่ต้องการให้ปรับขนาดของเฟรม ให้กำหนดรูปแบบของคำสั่งดังต่อไปนี้ค่ะ ให้ผู้เรียนทำการเพิ่ม attribute no size ไว้หลังการตั้งชื่อไฟล์ของเฟรม หลังจากนั้นให้ผู้เรียนทำการเซฟไฟล์ เปิดไฟล์ข้อมูลด้วยเว็บเบราว์เซอร์ เฟรมจะถูกกำหนดไม่ให้มีการปรับขนาดของเฟรม